สวัสดีครับวันนี้เจอผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะวันนี้เราจะมา เจาะดวงนะฮะของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับก็คือ ราศีพฤษภเนี่ยคือตั้งแต่เป็นการดูดวงความรักล้วนๆเลยนะฮะเจาะดวงความรักตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงสิ้นเดือนมิถุนายน 2560 ในช่วงครึ่งปีแรกนะฮะเราเป็นการเจาะดวงความรักล้วนๆเลยเราจะมาดูกันนะครับว่าความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15 พฤษภาถึง 14 มิถุนายนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดในวันเวลาวันที่ดังกล่าวเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องดูผ่านทางลัคนานะครับของผมดูตามราศีเกิดก็คือวันที่สมมุติเราเกิดวันที่15 พฤษภาเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลย นะครับไม่ว่าจะเกิดตั้งแต่กี่โมงขอให้เป็นวันที่15 พฤษภานะครับไปจนกระทั่งถึงวันที่14 มิถุนาเข้ามาดูได้เลยนะครับเป็นดวงความรักแบบนั้นแล้วก็จะเรียนให้ทราบอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือการดูไพ่ยิปซีกับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Oracle หรือว่าเป็นไพ่ยิปซี ล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายในการดูทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นผมยัง การดูฟรีตอนนี้อาจจะยังไม่มีนะฮะยังงดเว้นไปก่อนแต่ถ้าจะมีก็คือผมจะไลฟ์สดผ่านทางFacebook นะครับก็คือแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาผมจะประกาศให้อีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้ากรณีโทรมาติดต่อดูดวงสอบถามผ่านทาง LINE ID ก็คือ 0911451591 หรือว่าจะโทรที่เบอร์ 0911451591 ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เลยนะก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยว่าดวงของเราเป็นยังไงบ้างการงานการเงินอุปสรรคความรักเป็นยังไงนะครับจะเป็นการดูแบบรวมๆนะครับแต่ถ้ากรณีมาดูแบบโทรมาถามอย่างนี้มันก็จะสามารถเจาะจงเฉพาะเรื่องที่เราต้องการอยากจะทราบได้แต่สำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปของคนที่เกิดในราศีพฤษภเริ่มตั้งแต่วันที่15 พฤษภาถึงวันที่14 มิถุนายน เป็นช่วงครึ่งปีแรก 2560 เพราะนั้นใครที่เกิดในราศีอย่างนี้นะฮะดังนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้เข้ามาชมด้วยกันได้เลย เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเรามาดูกันเลยเจาะดวงความรักล้วนๆนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภดูซิว่าในปี 2560 ดวงความรักเป็นยังไงบ้างนะเปิดไพ่ขึ้นมาปละเลยนะครับเปิดมาแล้วเรียบร้อยนะฮะดวงความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภในปีนี้ภาวะความยุ่งยากเกิดขึ้น การทะเลาะเบาะแว้งกันปรากฏขึ้นมาแน่นอนการอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนอยากจะหนีเกิดความอึดอัดเกิดความไม่อยากทนปรากฏขึ้นทั่วทุกหัวระแหง <laughs> นะครับเป็นแบบนั้นเลยทีเดียวต้องบอกว่าทางด้านความรักเนี่ยในกรณีถ้าเกิดสมมุติคนรักคู่ครองเพิ่งเริ่มต้นคบหากันเนี่ยจะเกิดภาวะของความเบื่อหน่ายหรือบางครั้งบางทีคบกันไปได้สักพักจะเกิดรู้สึกว่ามันเครียดละมันเหมือนกับไม่มีอิสระมันไม่มากมันเยอะไปบางครั้งบางทีจะรู้สึกแบบนั้นแล้วคุณอยากจะอยู่แบบอิสระเสรีเสียทีนะครับแต่คุณก็อาจจะไปไหนไม่ได้เพราะความรู้สึกผูกพันความรักที่มีต่อกันนั่นเองนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยทางด้านความรักสาเหตุที่ผมจั่วหัวมาว่าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวก็เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาชี้ในส่วนของความรักที่ ติดขัดมีกฎเกณฑ์ รอบด้านไปหมดเลยเพราะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายถึงว่าคนทั้งคู่ในราศีพฤษภในปีนี้ยังไม่ได้แต่งงานแต่กลายเป็นคน เริ่มต้นคบหากันแล้วเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์เต็มไปด้วยข้อห้ามเยอะแยะไปหมดทำให้รู้สึกอึดอัดหวาดระแวงบางครั้งบางทีอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนหรือว่าอยากจะหนีไปเลยก็มีออกมาในลักษณะแบบนั้นส่วนถ้าใครนะที่มีสามีภรรยามีคู่อยู่แล้วชาวราศีพฤษภในปีนี้ช่วงครึ่งปีแรกจะรู้สึกว่าดวงความรักมันมีปัญหากันบ่อยบางทีบางครั้งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็กลายเป็นเรื่องราวลุกลามบานปลายใหญ่โตได้เพราะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปให้ระมัดระวังปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันหากแม้ใครคนใดคนหนึ่งพูดอะไรมาแล้วมีเหตุผลมากพอคุณก็ควรจะฟัง นะควรฟังกันรู้จักการโอนอ่อนผ่อนตามผ่อนหนักเป็นเบานะฮะแล้วแบบนี้คุณกับเขาก็จะสามารถไปด้วยกันได้นะครับสถานการณ์รอบๆตัวของคนที่เกิดในราศีพฤษภ คุณกับคนรักคู่ครองเป็นเนื้อคู่ที่ดีต่อกันนะครับในกรณีแต่งการแต่งงานมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยนะครับขอให้คิดให้ลึกๆคิดให้เยอะๆในกรณีที่จะไปที่ไหนสักที่หรือว่าจะเลิกลาหย่าร้างในกรณีคุณไม่อยากอยู่ แต่คุณอยากย้ายหรือว่าคุณไม่อยากย้ายแต่คุณอยากหย่าเหล่านี้ต้องแยกแยะให้ออก ถ้าคุณไม่อยากอยู่แต่คุณแค่อยากจะย้ายแต่ถ้าอันนี้ยังพอไหวแต่ถ้าคุณ ไม่อยากย้ายแต่คุณอยากหย่าอันนี้ถือว่าหนักแหละเพราะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการจุดประกายจากคนรอบข้างนะครับแม้ความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีแรกอาจจะยังไม่มีเงาของมือที่3เข้ามาแทรกนะครับเป็นการเริ่มต้นความรักก็ตามแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าบางครั้งบางทีการหวาดระแวงหรือว่าความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจบางทีอาจจะส่งผลกระทบในด้านลบก็ได้เพราะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงปีนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิดความอ่านบางทีบางครั้งเนี่ยนะครับคุณยิ่งคิดมากยิ่งกังวลมากมันก็จะยิ่งส่งผลกระทบทำให้คุณมองว่าทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภให้ระมัดระวังนิดหนึ่งสถานการณ์รอบตัวนะครับปรากฏเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เพราะนั้นให้ผลดีกับคนที่เริ่มต้นคบหากันแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าวัยรุ่นหนุ่มสาวหรือว่าคนที่กำลังคบกันอยู่ใหม่ๆอาจจะมีกฎเกณฑ์เยอะแยะไปหมดอาจจะมี เรื่องที่คุณจะต้องดูอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างมีข้อห้ามมี อยู่ภายใต้อาณัติสัญญาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งคุณสามารถที่จะทำได้ แล้วเมื่อคุณทำได้คุณก็จะมีโอกาสก้าวผ่านสู่ความสำเร็จได้ง่ายเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีพฤษภอย่าเพิ่งยอมแพ้ ความรักของครอบครัวนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าในขณะเดียวกันก็คือคุณจะต้องเริ่มต้นที่ดีในทิศทางที่ถูกที่ควรนะครับอยู่ในร่องในรอยกลายมาเป็น Family Man กลายมาเป็นพ่อที่ดีเป็น the mom เป็น the อะไรต่างๆก็ว่าไปนะฮะเป็น the ป๊าป๊าอะไรก็ว่าไปนะฮะจะได้มีโอกาสอยู่กับครอบครัวได้อย่างมีความสุขเกณฑ์ความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภในปีนี้ดวงเลิกลายังไม่ปรากฏแต่มีดวงขัดแย้งกันเกิดขึ้น นะฮะคือคุณอยากจะไปแต่แฟนก็อาจจะตามง้อตามงอนนิดหนึ่งก็จะมีสามารถผ่านพ้นกันไปได้ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วโดยเฉพาะคนที่เกิดในราศีพฤษภก็ของคนราศีพฤษภกันนะก็ต้องบอกว่าราศีพฤษภอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คนที่เกิดในราศีพฤษภในช่วงนี้นะฮะตั้งแต่วันนี้หรือถึงสิ้นเดือนนี้เนี่ยถึงเดือน มกราเดือนกุมภานะฮะต้องถึงเดือนกุมภาพันธ์คนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยก็ขอให้คุณหมั่นเอาอกเอาใจคนรักคู่ครองของคุณบ้างนะครับให้ บางทีบางครั้งบางเขาเจ็บไข้ได้ไม่สบายคุณก็อาจจะต้องหมั่นดูแลหมั่นตรวจดูว่าชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างเขาสุขภาพร่างกายเขาเป็นยังไงบางทีเขาอาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งมาอยู่ใกล้ๆอะไรประมาณนั้นก็ได้ไม่ใช่คุณให้แต่เงินแต่เงินแต่เงินอย่างเดียวแต่ว่าจิตใจของเขาไม่ได้รับการเยียวยาเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันต้องทนทุกข์ทรมานได้เช่นเดียวกันแต่ต้องบอกนะชาวราศีพฤษภในปีนี้แม้จะมีเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์มีข้อห้ามเยอะแยะแต่คุณก็ยังคงประคับประคองไปสู่ทิศทางที่ดียังคงดูแลเอาใจใส่กันดีโดยเฉพาะคู่วิวาห์ที่กำลังเริ่มต้นคบหากัน หรือคู่วิวาห์พูดผิดสิคู่วิวาห์ที่กำลังเริ่มที่กำลังเพิ่งแต่งงานนะฮะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับชี้ไม้เป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกชี้นกเป็นไม้ชี้เครื่องบินเป็นเรือได้นะเขาเรียกว่าเป็นความรักที่โอเคมากหวานแหววเลยแต่ว่าพอสักพักหนึ่งต้องระวังนะบางทีบางครั้งคุณอาจจะอยากนอกกรอบบ้างเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญที่สุดนะครับมาดูคนรักคู่ครองของคุณนะฮะในส่วนของคนที่ วัยรุ่นอยู่ยังไม่มีครอบครัวนะฮะต้องบอกว่าปีนี้คนราศีพฤษภเนี่ยมีคนมาชอบเยอะนะโดยเฉพาะคุณสุภาพบุรุษนะครับใครเป็นสุภาพบุรุษเกิดราศีพฤษภหน้าตาดีผิวขาวแล้วแถมยังใส่แว่นนิดๆออกตีหน่อยๆนี่โอ้โหต้องบอกเลยว่าคุณแทบจะต้องหัวกระไดไม่แห้งเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาดูแลหรือว่าอยากจะเข้ามาสัมผัสใกล้ชิดกับคุณนะมันมีเยอะเพราะนั้นต้องสับรางสับหลีกให้ดีแต่ถ้ามีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยอันนี้สำคัญทีเดียวถ้าคุณมีครอบครัวมีเจ้ามีสามีมีภรรยาอยู่แล้วแล้วมีคนมารักมาชอบเยอะอันนี้กลายเป็นประเด็นกลายเป็นปัญหาได้เลยนะครับแต่ดวงความรักของคนราศีพฤษภในช่วงเดือนที่ว่าไปเนี่ยก็ยังคงโอเคอยู่นะฮะช่วยเหลือเกื้อหนุนเกื้อกูลกันอย่างดีไม่มีปัญหานะครับ โอ้ดวงความรักของชาวราศีพฤษภนี่ถ้าว่ากันตามเดือนแล้วต้องบอกว่าทุกอย่างมันสมบูรณ์ perfect นะครับมาเริ่มกันในเดือนนี้มกรานะครับมกรารู้สึกว่าอึดอัดหน่อยอยากจะหนีอยากจะย้ายนะอยากจะไปอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะหาที่ใหม่หรือบางครั้งบางทีความรักพอคบกันปุ๊บมันก็เกิดภาวะความรู้สึกอึดอัดกระวนกระวายใจเหล่านี้ปรากฏขึ้นนะครับเดือนกุมภานะฮะเดือนกุมภานะฮะความรักหากใครที่ยังไม่มีคู่เขามองว่าคนที่ราศีพฤษภกำลังเริ่มที่จะมีคนเข้ามาจับจองห้องว่างของหัวใจคุณเริ่มที่จะมีคนอยู่ในอุดมคติมีคนในสเปคเริ่มมีเข้ามาคุณเริ่มเกิดความรักกัน เล็กๆน้อยขึ้นมาแม้จะเต็มไปด้วยกฎเกณฑ์แต่คุณก็พร้อมที่จะก้าวไปได้อย่างใจที่คุณต้องการนะครับพอเดือนมีนาปุ๊บนะฮะมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนายนนะครับมกรากุมภา พอเดือนมีนาปุ๊บก็ได้รับการดูแลเอาอกเอาใจนะฮะใครที่เป็นคู่สามีภรรยาก็ต้องบอกว่าได้รับการเอาอกเอาใจกันอย่างดีนะฮะรักใคร่หวานกลมเกลียวต้องบอกว่าน้ำตาลเรียบขี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่กฎเกณฑ์มันก็คือกฎเกณฑ์และที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อคนรอบข้างนะว่าเขาพูดอะไรยังไงอย่างง้นอย่างนี้บางทีคนที่เกิดในราศีพฤษภถ้าหูเบาไปคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันกลายเป็นปัญหากลายเป็นประเด็นกลายเป็นปมที่ทำให้คุณกับคนรักคู่ครองต้องทะเลาะเบาะแว้งกันแม้ดวงในครึ่งปีแรกเลิกลาหย่าร้างไม่ปรากฏก็ตามนะครับและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับมกราคมกุมภามีนาเดือนมีนาเนี่ยหากใครที่เป็นโสดอยู่ราศีพฤษภเดือนมีนาเตรียมตัวสับรางให้ดีนะฮะบางครั้งเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคุณอาจจะมีใครหลายๆคนเข้ามาให้คุณเลือกนะครับหรือในขณะเดียวกันก็คือความรักของคุณระมัดระวังถ้ามีสามีมีภรรยาอยู่แล้วนะระมัดระวังเรื่องของรักซ้อนคือ คุณไม่ได้เป็นคนเริ่มแต่คนอื่นเขาเป็นคนเริ่มขึ้นมาเพราะความดีความมีน้ำใจของคุณนั่นเองทำให้เขารู้สึกว่ารักอยากจะใกล้ชิดอยากสนิทสนมอยากจะดูแลอยากจะ take care สารพัดซื้อโน่นซื้อนี่มาให้กินให้ทานตลอดเวลา กลายเป็นว่าคุณเหมือนกับว่ามีคนมารักมาชอบเยอะนะฮะมันก็เลยทำให้ภรรยาสามีเข้าใจผิดได้เพราะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นกฎเกณฑ์อย่างหนึ่งที่คนที่แต่งงานแล้วจะต้องจำไว้ให้ดีว่ามีเมียแล้วอย่าเจ้าชู้มีสามีแล้วอย่าเจ้าชู้ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหา เมษานะฮะเดือน ไม่ใช่สีมีนามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาลืมโทษทีฮะโทษทีนะครับเดือนพฤษภานะฮะเดือนพฤษภาเนี่ยให้ผลดีกับตรงไหนฮะผลดีกับ รักแบบรักซ้อนซ่อนรักหรือว่ารักทอมดี้เกย์อะไรต่างๆเหล่านี้ใครที่เป็นคู่ทอมคู่ดี้เนี่ยดีใจด้วยนะฮะคุณได้รับการดูแลเอาใจใส่คุณสาวหล่อเนี่ยเขาดูแลคุณได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะบางทีบางครั้งเนี่ยผู้ชายอายไปเลยก็มีหวานแหววจนบางที หวานแหววจนหน้าถีบนะบางคนเขาบอก <laughs> แบบข้างๆเขาบอกมาเขาบอกมันหวานแหววอะไรกันขนาดนี้เนี่ยหวานแหววจนหน้าถีบเลยบางทีนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นแต่ว่าอย่าไปอิจฉาเขาเขาคือความรักความรักที่เขากำลังเริ่มต้นกำลังจุดประกายกำลังอยู่ในช่วงภาวะข้าวใหม่ปลามันชี้ไม้เป็นนกชี้นกเป็นเครื่องบินชี้เครื่องบินเป็นเรืออะไรสารพัดที่คนที่เกิดในราศีพฤษภจะมอบให้แก่กันเพราะความรักที่มันหวานแหววนะฮะแต่ว่าต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นว่าบางครั้งบางทีความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันมีกฎเกณฑ์เต็มไปด้วยกฎเต็มไปด้วยอะไรหลายๆอย่างโดนขัดใจโดนอะไรหน่อยก็ ขี้ใจน้อยนะฮะเพราะนั้นอันนี้จะเป็นกฎเหล็กกฎแรกเลยสำหรับคนรักคู่ครองเวลาคบกันใหม่ๆนะต้องระวังให้ดีนะฮะบางทีคนรักคู่ครองของคุณอาจจะใจน้อยขี้โมโหจุกจิกจูจี้นิดๆหน่อยก็โกรธก็เกลียดต้องกลายเป็นตามง้อตามงอนอยู่ตลอดเวลาบางทีบางครั้งคุยกันสักพักหนึ่งก็หน้างอเป็นกุ้งอย่างนี้นะฮะอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นคนราศีพฤษภเนี่ยให้เบาลงนิดหนึ่งนะฮะเยอะไปนะฮะบางทีบางครั้งก็คือนิดๆหน่อยๆก็หน้าหงิกหน้างอเพราะฉะนั้นต้องรู้จักการโอนอ่อนผ่อนตามบ้างกรอบกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่มันเยอะไปก็ออกไปบ้างนะฮะมันจะได้ไปด้วยกันได้ เดือนมีนาเดือนพฤษภานะฮะทอมดี้เกย์ความรักโดดเด่นนะครับไปได้สวยหรือถ้าคนกำลังเริ่มต้นคบหาดูใจกันใหม่ก็คือมีอะไรก็ช่วยเหลือเจือจุนกันให้การรักกันมีอะไรก็ให้กันไปหมดเลยโอ้อย่างโน้นอย่างนี้ถือห้างถือจูงไม้จูงมือกันเดินมีความสุขประสีภาษาคนรักกันถ้าคนที่แต่งงานแล้วอยู่กินกันมานานเป็นช่วงเวลาที่มอบสิ่งดีๆให้แก่กันหรือใครที่ยังกำลังมองหาเข้าสู่ประตูวิวาห์ในช่วงนี้คนที่เกิดในราศีพฤษภมีข่าวดีนะมีการสร้างครอบครัวนะครับเขาเรียกว่ามีการสร้างครอบครัวการเดินทางไปฮันนีมูนยังต่างถิ่นต่างแดนมาลดีฟมั่งสวิตเซอร์แลนด์บ้างอะไรบ้างที่พูดมาไม่เคยไปหรอกฮะอ่านในหนังสือเจอว่าอย่างนั้นนะครับโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าดวงของชาวราศีพฤษภความรักเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะไปได้สวยใครที่ยังไม่มีคู่ปีนี้เตรียมตัวสละโสดนะฮะส่วนใครที่ plan กันไว้จะแต่งการแต่งงานก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแม้ในครั้งแรกอาจจะรู้สึกว่ามีกฎเกณฑ์มีเรื่องที่มันรำคาญใจบ้างมีอะไรที่มันแบบต้องบอกว่าโดนฉุดกระชากโดนรั้งโดนดึงบ้างแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนั้นไปได้นะครับ เดือนมิถุนายนนะฮะเดือนสุดท้ายของครึ่งปีแรกนะฮะดวงความรักของคนที่เกิดในราศีพฤษภต้องบอกว่าถ้าเป็นครอบครัวอยู่แล้วสามีภรรยาคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนมีโอกาสได้ไปพบปะกับคนใหม่ๆมีโอกาสได้เจอกับดินแดนใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยไปไม่เคยเจอ และที่สำคัญที่สุดมันเป็นการเปิดโลกทัศน์ทางด้านความรักคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณกับภรรยาสามีที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีความสุขนะฮะมัน happy มันทุกอย่างมันดูดีไปหมดมีพ่อแม่ลูกเดินด้วยกันอยู่ชายทะเลโอ้ยไม่ต้องกลัวสึนามิมันยังไม่มามันมาเมื่อไหร่ค่อยหนีหนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็ไม่ทัน <laughs> อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นดวงความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะถ้าอยู่ใกล้ๆทะเลก็ต้องระมัดระวังฝั่งขาวให้ดีนะเผื่อว่าจะมีปัญหานะฮะก็เป็นอย่างนั้นนะฮะโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าดวงความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนค่อนข้างที่จะ happy ในกรณีของคนรักคู่รักที่กำลังเริ่มต้นคบกันนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้โห ความรักมันทำให้คนตาบอดนะฮะเดินไปก็ต้องจูงมือกันไปจูงเดินคนเดียวไม่ได้นะฮะต้องเดินด้วยกัน พลัดพรากนิดหน่อยไม่ได้แต่พอแต่งงานแต่งการกันไปเนี่ยเดินห่างกันเป็นเมตรเลยทีเดียว <laughs> อะไรประมาณนั้นนะฮะนี่คือดวงความรักของชาวราศีพฤษภน่าอิจฉานะผมถึงค่อนข้างที่จะอารมณ์ดีนะเพราะความรักของชาวราศีพฤษภในปีนี้เป็นไปในทิศทางที่บวกมากยิ่งขึ้นแม้จะโดนแบบติฉินนินทาบ้างงอนเกินงามบางทีโดนเตะโดนถีบบ้างจากแฟนก็ทนไหวทนได้นะฮะเพราะความรักที่มีให้แก่กันนั่นเองโดยรวมแล้วก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภในปีนี้ดวงความรักอยู่ในภาวะที่ ยอดเยี่ยมนะฮะต้องบอกว่าถ้ามีธงนะผมฟันยับเลยนะ ผมฟันธงยับเลยว่าดวงความรักชาวราศีพฤษภนี่ดีมากนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะโดยรวมแล้วก็คือสรุปแล้วเนี่ยดวงความรักชาวราศีพฤษภยังไม่มีอะไรน่าหนักใจใครที่ยังเป็นโสดอยู่ปีนี้โดยเฉพาะในช่วงเดือน มีนาเมษาเนี่ย2 เดือนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหมีคนมารักมาชอบเยอะหรือช่วงนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะถ้าเป็นคุณคนถ้าผู้ชายเกิดราศีพฤษภแล้วเป็นหนุ่มตี๋ผิวขาวรูปร่างสูงสัก170กว่าๆผิวขาวดูดีหุ่นดีโอ้โหใส่แว่นตาด้วยเนี่ยสาวกรี๊ดทีเดียวเชียวแหละนะต้องบอกไว้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะถ้าเข้ามาดูเนี่ยกด Subscribe ด้วยอย่าลืมนะฮะบอกว่า Subscribe แล้วก็ เม้นเข้ามาว่าดูดวงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้คือคำทำนายความรักล้วนๆของชาวราศีพฤษภนะครับส่วนว่าใครเป็นยังไงบ้างก็เป็นภาพรวมๆนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ด้วยนะฮะ Subscribe ว่าติดตามด้วยนะฮะแล้วก็เม้นให้กำลังใจกันแต่ว่าเม้นด่าเนี่ยไม่เอาไม่รับ <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะฮะที่เข้ามารับชมกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ในคลิปทำนายดวงความรักล้วนๆประจำราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่15พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนในช่วงครึ่งปีแรกแล้วติดตามผมใหม่นะครับในคลิปสำหรับคนที่เกิดในราศีเมถุนก็คือ15มิถุนายนนะครับซึ่งจะทำในเร็วๆนี้นะฮะแต่ต่อไปจะเป็นคลิปละ คลิปละ1คลิปนั่นแหละฮะเขาเรียกว่าอะไรอะผมเรียกไม่ถูก ก็คือไม่ได้เป็นคลิปรวมนะฮะจะเป็นคลิปละ1คลิปก็คือประมาณไม่เกิน 15-20 นาทีราวๆนี้นะครับแล้วก็แจ้งกันอีกนิดนึงนะฮะพอดีว่าช่วงนี้มันไม่ได้ตัดต่อนะฮะมันก็อาจจะทำแบบธรรมดาธรรมดาก็คือ เบอร์โทรหรือว่า LINE ID เนี่ยผมจะใส่ไว้ตรงข้างล่างเลยใส่ไว้ในกล่องข้างล่างคือเป็นการพิมพ์ไปเลยนะเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยท่านอาจจะยังรู้สึกว่า ไม่รู้จะไปหาตรงไหนแต่ในกรณีของคนที่โทรเข้ามานะแล้ววางโทรเข้ามาแล้วพอรับแล้ววางสายเนี่ยขอความกรุณานะอย่าทำเลยครับมันเสียเวลาผมนะแล้วก็เสียเวลาคุณด้วยบางทีผมรับแล้วคุณเสียตังค์อ่ะคุณสบายใจเหรอนะฮะแล้วก็บางครั้งก็คือคนที่เขาไลน์เข้ามาเนี่ยถามถามเสร็จแล้วก็หายไปเลยคือถาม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 แล้วส่งไปก็ไม่อ่านส่งไปเสร็จปุ๊บก็แล้วก็หายไม่ติดต่อมาอีกเลยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้หรือบางคนก็คือไลน์เข้ามาแต่ก็ไม่โชว์หน้าตาหรือว่าเป็นใครอะไรยังไงถามซอกซอกแซกแซกถามไปถามมา แล้วก็หายไปเลย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขออนุญาตที่จะบล็อกกันไปก็แล้วกันเพราะว่าบางทีมันเยอะฮะคนแบบนี้เยอะมันเจอเยอะถ้าอยู่แบบนี้มันจะได้เจอคนแบบนั้นเยอะมากนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแล้วนะฮะแล้วพบกันใหม่กับผมหมอ กฤษณ์ Surely กับคลิปราศีเมถุนนะครับซึ่งจะเริ่มต้นน่าจะประมาณพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะได้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากกับการติดตามรับชมกับผมหมอ กฤษณ์ Surely ขอได้รับความขอบคุณจากใจจริงๆเลยนะฮะชาวราศีพฤษภโอ้โหเยี่ยมนะฮะโอเคเจอกันใหม่ครับกับผมหมอ กฤษณ์ Surely สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ